อันนี้เราจะพาไปไหว้พระกันนะคะ
ไปวัดไหนอ่ะ
วัดแรกคือวัดกัลยาณิมิตร นามิตรกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรมีด้วยเลย
นามิตร แล้ววัดที่
แล้ววัดที่สองอ่ะ
วัดสุทัศน์วัดสุทัศน์ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยๆไปวันนี้ฝนตกด้วย
ใช่
อยู่ที่ไหน
นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรกันแล้ว นะครับมาวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ตอนนี้ก็สักประมาณ ตอนนี้ก็ 7:30 นะครับก็ เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่ตี 5นะป่านนี้ก็เพิ่งจะหยุด น้ำก็เยอะ ลองมองไปทางด้านซ้ายมองไปทางด้านซ้าย
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาหมอ
เราจะไปปล่อยปลาหมอก่อน
<chuckles>
อ่ะซ้ายซ้ายซ้าย
ทำไม
รู้จักไหมรู้จักไหม
เข้าไหน
อ้าว
ทำอะไรกัน น้ำท่วมอ่ะ
โอ้ยน้ำท่วมโบสถ์เลยเหรอ
โอ้ my god
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อีกนาน
โอ้
กำลังดูดน้ำอยู่
น้ำท่วมเราเข้าไปที่โบสถ์ไม่ได้นะคะ
มื้อเช้าเราทานไข่กระทะนะคะ จากร้านโอเจริญค่ะ มีบริการส่งถึงรถเลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยค่ะ ทานมื้อเช้ากันในรถกันเลยค่ะ
เรากำลังจะไปไหนกัน
เราจะไป ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้งงๆ
หาอะไรกินหาอะไรกิน
หาอะไรกิน
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
โอ้
เฮ้ยร้านนี้
ฝนก็ตกนี่ร้านกาแฟก็มี
ก็โอเคนะ
ซื้อ
แองเจิล
คือมาไหว้พระในวันที่อากาศดีมากฝนตก วัดแรกเราไปก็ ไปเราก็เข้าไปไหว้ไม่ได้เพราะน้ำท่วม
ไปวัดกัลยาเมื่อกี้เข้าวัดไม่ได้ น้ำท่วมโบสถ์ <laughs> ตอนนี้ก็เลยนะครับ มา จะมาวัดที่สองก็คือวัดสุทัศน์ วันนี้ฝนโปรยปลายทั้งวัน ก็กำลังเดินไป แต่ตอนนี้ว่าจะแวะหา ร้าน ทานกาแฟก่อน นะครับแล้วก็ค่อยเดินเข้าไป ไหว้พระกัน เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่กำลังเดินมา แต่ดู
เห็นหน้าตัวเองไหมพอเห็นอยู่
เหมือนคน นั่งจะเยอะว่ะ อีกเละ
เหมือนคนอยู่ข้างนอกอีกแล้วแต่เยอะน้อยกว่าครั้งก่อน
อีกเละ
ก็อย่างเงี้ยต้องทำใจร้านดังๆในเน็ตก็
แน่เบีย แน่เบียแม่ ร้านขายดีครับร้านดังย่านเสาชิงช้า
คนจะเยอะ
มีที่นั่งให้นั่งไหมนั่น
สุดท้ายเราก็ไม่ได้ทานกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันที่วัดสุทัศน์กันก่อนค่ะ ร้านชื่อร้านอะไรคะเฟน Alice Cafe ได้ยินไหม Alice Cafe
เอออยู่แถวไหน
อยู่ข้างตรงข้ามในวัดอะไร
ตรงข้ามบลาบพิษ
เออใช่วัดราชบพิตร
เออมั้ง
คือสรุปเรา ผ่าน fail ไปหลายอย่างมากเลยวันนี้ ตั้งจะไปวัด ไปวัดเราก็ เข้าวัดไม่ได้ไหว้พระไม่ได้ มาวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์ก็ปิด คืออันนี้ข้อเสียของเราคือไม่ได้หาข้อมูลได้ดี ก่อนเดินทางก็ต้องหาข้อมูลได้ดีกว่านี้
คือความจริงโทรแล้วแหละแต่ว่าไม่มีคนรับก็เลยคิดว่ามาได้
อืม
อ๋อใช่เราโทรกันแล้วเมื่อวาน
ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามาเดินเล่น
แต่ไม่มีคนรับ
<laughs> ได้ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านบ้าง
พักผ่อน
ก็ได้มาออกจากบ้านมาเดินเล่น
โอเค
เราไม่ได้มาเดินนานๆมากแล้วจนออกมาจนรู้สึกว่า
ใช่
มันจะเงียบๆลงเยอะจากแต่ก่อน
อืม ใช่
แต่ก็ มาทานเดี๋ยวมาทานกาแฟทานอะไรกันต่อแล้วเดี๋ยวก็
กลับบ้าน
กลับบ้าน ดูบรรยากาศในร้าน
ไว้พบกันใหม่กับ Let's go กินเปรี้ยวเที่ยวซ่าไปกับเราในคลิปต่อไปนะคะ ว่าพวกเราจะไปที่ไหน บ๊ายบาย